ครั้งนี้ก็ต้องยอมรับนะครับท่านประธานว่าเงินมันจำนวนมหาศาล แล้วก็ต้องยอมรับอีกว่ามันมีฝูงปลิงฝูงเหลือบฝูงอีแร้งเนี่ยจำนวนเยอะที่จะรอยคอยถึงไอ้งบประมาณก้อนนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าถ้าเราตั้งกรรมาธิการขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อที่จะช่วยกันทำงานช่วยกันตรวจสอบลำพังนายกรัฐมนตรีท่านเดียวผมคิดว่าไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้อย่างทั่วถึงเพราะฉะนั้นจึงอยากจะเรียนกับท่านประธานว่าก้อนใหญ่แบบนี้ถ้าเราไม่มีมาตรการอะไรที่จะมาควบคุมมันก็หวานคอแรงนะครับท่านประธานท่านประธานที่เคารพ กับผมเทพไทเสนพงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ ขออนุญาตท่านประธานเพื่อจะอภิปราย ตั้งข้อสังเกตและสะท้อนปัญหาพรก กู้เงินที่รัฐบาลเสนอมาสามฉบับ แต่ว่าผมจะขออนุญาต อภิปราย เพียงฉบับเดียวคือพรกเงินกู้หนึ่งแสน หนึ่งล้านล้านบาท ในสองส่วน นะครับ ซึ่งส่วนแรกก็คือเรื่องการเยียวยาเกี่ยวกับการชดเชย ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน แล้วก็ส่วนที่สองคือ การแผนงานการทางการแพทย์และสาธารณสุข ต้องเรียนกับท่านประธานเลยนะครับว่าพรกของรัฐบาลที่เสนอมาทั้งสามฉบับ ผมก็เชื่อว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ทุกคนก็คงจะให้ความเห็นชอบ คงจะไม่มีใครที่จะปฏิเสธเรื่องความจำเป็น ของรัฐบาลที่จะกู้เงินในครั้งนี้ แล้วก็ต้องยอมรับว่าพี่น้องประชาชนก็เดือดร้อนกันทุกคน ถ้ารัฐบาลจะมีนโยบาย ที่จะเยียวยาพี่น้อง ประชาชนที่เดือดร้อนผมต้องเรียนนะครับว่า ผมได้พูดเรื่องนี้มาเป็นเวลา สองเดือนเต็ม เกี่ยวกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเรื่องโควิดนะครับท่านประธาน ไม่เคยพูดเรื่องการเมืองไม่เคยไม่เคยพูดเรื่องประเด็นอื่นเลย แต่ว่าสิ่งที่พูดไปก็ ไม่ได้รับคำตอบ จากรัฐบาลและก็ไม่แน่ใจว่ารัฐบาลจะได้ รับฟังหรือเปล่าก็ถือโอกาสสะท้อนปัญหาแทนพี่น้องประชาชน ผ่านสภาแห่งนี้ไปยังนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ถ้าพูดถึงแผนการเยียวยาของรัฐบาลรัฐบาลคิด เรื่องการเยียวยาในระบบออนไลน์ ถ้าดูจาก ข้อมูลจากผอ.สำนักงานเศรษฐกิจการคลังท่านก็บอกว่า มีคนลงทะเบียนยี่สิบแปด ล้านคน ล่าสุดนะครับเริ่มต้นก็คิดถึงสามล้านคน ขยับมาเป็นเก้าล้านคน มาเป็นสิบสี่ล้านคนแล้วก็มาเป็นสิบหกล้านคน เพราะฉะนั้น จะมียอด คนลงทะเบียนออนไลน์ สิบหก ล้านคนที่ต้องเยียวยาเกษตรกรที่เป็นรายครัวเรือน ก็ เยียวยา สิบ ล้าน แล้วก็รัฐบาลก็ยังพูดถึงกลุ่มที่จะต้องเยียวยาอีก ประมาณอีก สี่ กลุ่มคือกลุ่มเปราะบางอีก สิบสาม ล้านกลุ่มผู้มีรายได้น้อย สองจุดสี่ ล้านกลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านกลุ่มได้รับผลกระทบจากการฉุกเฉิน หนึ่ง ล้านคน รวมทั้งหมดยอดทั้งหมด สี่สิบสี่ จุดหนึ่ง ล้านคนครับท่านประธาน ซึ่งอาจการเยียวยาอาจจะไม่เท่ากันเลยครับบางกลุ่มอาจจะไม่ได้ถึง สามพัน บาทแต่นี่คือตัวเลขที่รัฐบาลต้องเยียวยา สี่สิบสี่ ล้านคน ผมก็ถามกับรัฐบาลว่าทำไมรัฐบาลเลือกวิธีการ เยียวยาผ่านการลงทะเบียน ฟังคำชี้แจงจากรัฐบาลเมื่อวาน ก็บอกว่าเป็นปัญหาเรื่องความแก้ปัญหาเรื่องความแออัดของคน งบประมาณมีน้อยไม่เพียงพอ ถ้าหากว่าจะสุ่มหรือจะอภิ เยียวยาทั่วหน้าก็คนรวยก็จะได้รับสิทธิเท่ากับ คนจน แต่ว่าในที่สุดผอ.สำนักงานเศรษฐกิจการคลังท่านบอกว่าต้องยอมรับว่าคนเข้าไม่ถึงการลงทะเบียนระบบออนไลน์จริงๆ และก็คงจะหาหนทางที่จะช่วยช่วยเหลือคนจำนวนนี้อีกต่อไป ผมก็ต้องเรียนท่านประธานว่า จำนวนตัวเลข สี่สิบสี่ ล้านคนเนี่ยไม่ต่างอะไรกับการเยียวยาทั่วหน้าเลยครับท่านประธาน ผมต้องเรียนกับท่านประธานว่าผมเสนอวิธีการเยียวยาแบบ จ่ายแบบครัวเรือน ทุกครัวเรือนซึ่งมีทั้งหมดทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านครัวเรือน ผมตัดข้าราชการออกไปพนักงานรัฐวิสาหกิจออกไปคนมีฐานะออกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบห้า ล้านครัวเรือน ถ้าจะจ่ายแบบอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ล้านคน และเป็นคนที่มีเงินฝากในธนาคารไม่เกิน หนึ่งแสน บาทที่ควรจะเยียวยาผมตัดให้เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า ล้านคน ดูตัวเลขที่ผมเสนอทั้งสองตัวเลขนี้ครับท่านประธาน ผมคิดว่ามีจำนวนน้อยกว่าแล้วก็ใช้เงินน้อยกว่าที่รัฐบาลจะเยียวยา แต่ว่ารัฐบาลที่จะเลือกที่จะเยียวยา แบบออน ออนไลน์แล้วก็มีปัญหา ผมต้องเรียนท่านประธานว่าที่ผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าผมรับปากกับพี่น้องประชาชนว่าจะสะท้อนปัญหานี้กับรัฐบาลผมรู้ว่ามันแก้ไขอะไรแล้วไม่ได้หรอกครับท่านประธาน เพราะว่ากระบวนการมันมาไกลแล้ว ภาษิตโบราณก็เรียกว่าผีถึงป่าช้าแล้ว ไม่ฝังก็เผาเท่านั้นแหละครับโครงการนี้ก็เช่นเดียวกันแต่พูดไว้ให้เป็นหลักฐานให้บันทึกไว้แล้วก็ให้รัฐบาลได้รู้ว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาเข้าไม่ถึงระบบออนไลน์จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นการเยียวยาของรัฐบาลในวันนี้ต้องยอมรับว่าไม่ทั่วถึงไม่ครอบคลุมไม่เป็นธรรมเหลื่อมล้ำแล้วก็บางบ้านก็ ไม่ได้รับการเยียวยาเลยบางบ้านก็ สี่ห้า คนได้รับ ทุกคนนะครับล่าช้าไม่ทันการสองเดือนยังไม่จบสิ้นถ้าใช้วิธีการของผมผมเชื่อว่าเจ็ดวันจบนะครับเพราะเรามีข้อมูลพร้อมนะครับคนหาเช้ากินค่ำก็เลยเดือดร้อน ผมคิดว่าเป็นความผิดพลาดจากการประเมินตัวเลขการเยียวยาของรัฐบาลที่ประเมินเริ่มต้นสามล้านและตอนนี้ก็เลยไหลมาเป็นสี่สิบสี่ล้านคน ผมต้องเรียนว่าทำไมรัฐบาลเลือกแบบนี้คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นวิธีการทางการตลาดของรัฐบาลหรือไม่ ทำอะไรง่ายๆเนี่ยมันไม่มีคุณค่าทำอะไรยากๆเนี่ยชาวบ้านจำได้และมันจะมีบุญคุณกับชาวบ้าน ส่วนที่สองที่ผมอยากจะพูดเรื่องการ ด้านสาธารณสุข ต้องเรียนกับท่านประธานว่าหลายคนชื่นชมอสมรพสต และผมดูแผนงานการ ดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับ การแพทย์และสาธารณสุข ผมเป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับรพสต และก็อสมครับท่านประธานรพสตต้องยอมรับว่าเรายกระดับมาจาก ศูนย์อนามัยในรัฐบาลอภิสิทธิ์อสมรอสมอสอสมก็เช่นเดียวกันครับท่านประธานครับวันนี้รพสตเป็นโรงพยาบาลปฐมภูมิไม่มีแพทย์ผมอยากให้รัฐบาลคิดเรื่องมีแพทย์วิชาชีพประจำ นะครับอุปกรณ์เตียงคนไข้ที่ปรับระดับได้รถส่งผู้ผู้ป่วยนะครับแล้วก็ปรับปรุงให้เป็นโรงพยาบาลมาตรฐานหนึ่งตำบลหนึ่งโรงพยาบาล ส่วนอสม ก็ต้องเรียนกับท่านประธานว่าเริ่มต้นจากค่าตอบแทนหกร้อยบาท วันนี้รัฐบาลชุดนี้เพิ่มไปสี่ร้อยบาท ผมเสนอ ว่าอยากจะให้รัฐบาลตอบแทนไม่ใช่ค่าป่วยการนะครับท่านประธานเป็นค่าตอบแทนค่าป่วยการคือเป็นช่วงๆตอบแทนก็คือว่าต้องให้ ค่าตอบแทนเป็นรายเดือนก็คือผมเสนอไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งผมคิดว่าไม่มากสำหรับ จำนวนเงินที่จะให้กับอสมทั่วประเทศ หนึ่งล้านสี่หมื่นคน และจะไม่เป็นภาระงบประมาณของรัฐบาล ในการที่จะจ่ายให้กับอสมเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าอสม เป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้และสมาชิกที่อภิปรายที่ผ่านมาทุกคนก็ชื่นชมอสมแต่ว่าชื่นชมเปล่าๆโดยไม่ปูนบำเหน็จให้เขาผมก็คิดว่าเราก็จะใจจืดใจดำเกินไปผมอยากจะเรียนท่านประธานฝากไปท่านนายกนะครับว่าจริงๆอสมเป็นด่านหน้า ทหาร เวลาไปรบชนะศึกกลับมา ได้เหรียญตราได้ปูนบำเหน็จอสมเที่ยวนี้ชนะโควิดมาเนี่ยผมก็คิดว่าอยากจะให้ นายกรัฐมนตรีรัฐบาลได้ปรับค่าตอบแทนให้กับอสมด้วยนะครับ ผมต้องเรียนกับท่านประธานว่า งบประมาณทั้งหมด หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านของพรกฉบับนี้ ผมสนับสนุนที่จะ แนวความคิดที่จะให้สภาแห่งนี้ได้ตั้งคณะกรรมาธิการตรวจสอบเรื่องการใช้เงินของพรกทั้งสามฉบับ ก็ต้องเรียนว่าที่ผ่านมาเราก็เคยมี บทเรียนและเราเคยมีแนวปฏิบัติในการตรวจสอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการเงินกู้มิยาสว่าแพลนในสมัยของรัฐบาลท่านชวนหลีกภัยเราก็ตั้งคณะกรรมาธิการตรวจสอบเช่นเดียวกันครั้งนี้ก็ต้องยอมรับนะครับท่านประธานว่าเงินมันจำนวนมหาศาล แล้วก็ต้องยอมรับอีกว่า มันมีฝูงปลิงฝูงเหลือบฝูงอีแร้งเนี่ยจำนวนเยอะที่จะรอยคอยถึงไอ้งบประมาณก้อนนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าถ้าเราตั้งกรรมาธิการขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อที่จะช่วยกันทำงานช่วยกันตรวจสอบลำพังนายกรัฐมนตรีท่านเดียวผมคิดว่าไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้อย่างทั่วถึงเพราะฉะนั้นจึงอยากจะเรียนกับท่านประธานว่าก้อนใหญ่แบบนี้ถ้าเราไม่มีมาตรการอะไรที่จะมาควบคุมมันก็หวานคอแรงนะครับท่านประธานผมฝากกับท่านประธานไว้ว่าเรื่องนี้ผมสนับสนุนที่จะให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญตรวจสอบการใช้เงินของพรก กู้เงินทั้งสามฉบับครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ